คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน พี จี นะครับเนาะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับไม่ขอพูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับวันนี้ก็จะมาขอจัดแบบสวยๆไปเลยแล้วกันนะครับนะอ่ะมา ก็ตามตามคอนเทนต์เดิมอยู่นะก็จัดในทุนห้าสิบนะครับผมวัยรุ่นนะอ่ะจัดไปนะครับไม่ขอพูดเยอะนะครับจัดไปวัยรุ่นบิ๊กกาจูนะครับนะมาทุนห้าสิบนะครับก็จะขอไล่ bet แบบ เบาๆก่อนแล้วกัน bet สามมา ปกติเป็นโจทย์ที่ยากมากนะครับสำหรับทุนห้าสิบนะ เอาแล้วเอาแล้วบอกปอบเอาแล้ว <laughs> เกินไปวะนะนะครับนะ โอ้โห ว้าวรัวๆเลยนะครับโอ้โห อ่ะโอเค ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไม่รู้คลิปนี้จะรอดหรือเปล่านะครับ อะไรจะต่อวะเนี่ยดูเออสิบ สิบจ้องสามเอามาสวยดิ เขียว โอ้โหถ้าเป็นเคก็ได้อยู่นะจ้องสองนะเป็นเขียวจ้องหนึ่งก็ได้อยู่นะ ผมเรียกว่าใบไม้หรือเปล่าเขาเรียกว่าใบไม้หรือเปล่านะ เออก็เรียกว่าอะไรวะ อ่ะช่างมันเถอะนะครับ จริงๆแล้วเราก็ซื้อก็ได้นะเพราะว่าเราซื้อใน bet bet หนึ่งเลยนะ bet ต่ำสุดนะครับแต่ผมขอหมุนเองดีกว่านะครับ มันเสียศักดิ์ศรีนะไปซื้อ bet หนึ่งนะครับเออบอกปอบเงย อ่ะโอเคนะครับหยอกเล่นนะครับอ่า ก็ใครอยากดูเกมอะไรนะครับของค่าย พี จี นะครับก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมวัยรุ่นนะ โอเคไหมไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอ โอเคสวยๆสวยๆ เออมาเว้ยเฮ้ยมาเว้ยเฮ้ย อ่าโอเคนะครับรู้เรื่อง โอ้โห แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดกดซองนะครับ ก็คือเทคนิคผมนะครับผมก็จะหมุนทุนหน้าสิบไปไปทุนหนึ่งร้อยก่อนนะแล้วก็จะมาซื้อเบสหนึ่งนะครับในทุนหน้าสิบนะแล้วก็ก็เท่ากับว่าเราได้กำไรแล้วก็เราเอาไปซื้อเออ ถ้าเราโดนก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีอีกห้าสิบเออโอเคไหมไม่พูดเยอะนะ โอเค อ่ะไปเบสห้าไปเลยมาวัดกันไปเลย เอ้ยปรับเบสปั๊บปรับเบสปั๊บมีอะไรมาเอ้ยสวยงามครับผม ได้คอนเทนต์แล้วคลิปนี้เอออย่าลืมนะฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับอ่ะโอเคไม่พูดเยอะ ใครอยากดูเกมอะไรของค่ายพีจีก็ก็อุ้ย มาอีกเหรอ ให้มันได้อย่างงี้ซาร่า ซ้อนมาได้นะ โอ้โห นึกว่าจะมาซ้อนนะครับ <laughs> ก็ยังไม่มีอะไรมาสวยๆนะครับผมวัยรุ่นนะ เออแต่ก็ได้อยู่ เออโอเครู้เรื่องนะครับผมเอาเอาวะเอาวะเอาวะมากดหยุดไปเลยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับผมหวานเจี๊ยบไปดิ โจ๊ะก็ไปสวยครับอะไรต่อโอ้โห <coughs> เฮ้ย อย่าบอกนะอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่ามันจะซ้อนตึ๊บเอ้ย ซ้อนเฉย โอ้โห สุดจัดนะครับผมเป็นไง เฮ้ย ซ้อนเฉยเลยนะครับโอ้โหเต็มสูบเอาจริง อ่ะสวยงามครับ เต็มกาลาบิวนะครับนะ ก็ไม่รู้สินะ <laughs> แต่มันจะว่าวเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับหรือมันจะ มาอะไรแจ่มๆก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ไม้หรูหราไปงั้นแหละนะครับ ในช่วงนี้ฟรีสปินเข้าบ่อยมากนะเข้าซ้อนบ่อยมากนะครับสาวถ้ำนะ อ่าทุนห้าสิบนะครับดันมาถึงห้าร้อยหรือเปล่านะครับ โอ้โหขออีกรอบนึง เออดันถึงเอ้ย <coughs> ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะดันเกินด้วยนะ อย่างสุดกี่นาทีวะเนี่ย ห้านาทีกว่านะครับผมวัยรุ่น โอ้โหสุดจริงเต็มคาราเบลนะครับผมนะวัยรุ่นนะ โอ้หน้าม่วงลงนะครับเอาเรื่องนะครับเออ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อ่ะโอเคโอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับ เออเก้าร้อยห้าสิบสองนะครับมาสิ อ่ะมาขอไปเบสสิบหน่อยแล้วกันนะครับ หมุนดูเชิงนะเขียวไหม เอาเจจ้องสองมาลูกโอ้โหบักปอบ เผื่อมันฟุกเก้า โอ้โหเผื่อมันจะมาเองนะทุกคนนะฟุกเข้าเองนะครับโอ้ยดูดู เอาสวยครับ เอาแล้ววาวรัวๆแล้วนะครับ เกินไปวัยรุ่นบักปอบ โอ้โห อะไรกับเนี่ย เออมาว่ะคิว โอ้โห น้ำตาจะไหลนะครับ <laughs> เออสวยสวยสวย เอโอ้โหมันไม่ต่อนะ อ่ะมาหมุนทีเดียวนะสามสิบนะแล้วก็จะไม่ไปต่อเลยนะถ้ามันโดนนะ เอาไม่โดนเว้ยเฮ้ยไม่โดนเว้ยเฮ้ยขอสวยๆดิโอ้โหเฮ้ยมา สิบ เออไหลด้วยนะครับจังหวะนี้เออสวยดินี่ว้าย เฮ้ย สวยงามครับ เฮ้ยเอาเต็มกาลาเบลนะครับผมเฮ้ย ของจริงนะครับทุกคนนะเอออัดสดๆนะครับผมเอาเรื่องเป็นไง เฮ้ย โอ้โห ของจริงนะครับไม่ได้ตัดต่อนะครับนะของจริง เออ แล้วทำไม่ได้รอบเดียวที่จะได้นะครับบางทีก็ทำสองสามรอบนะครับแล้วแต่จังหวะนะครับบางทีก็ทำเป็นสิบรอบคุณก็ไม่ได้คลิปนะครับนะวันไหนที่ผมไม่ลงคลิปคือวันนั้นที่ ไม่ได้คลิปนะครับบางวันมันก็ตึงนะครับโอเครู้เรื่องนะเสียก็มีได้ก็มีนะครับก็ลงเสนอแต่มันได้นะครับไม่ขอพูดเยอะไปถอนก่อนบายบายจุ๊กกู้ไม่พูดเยอะแล้ว